ช่างขวัญนะครับผมวันนี้เราก็มาเตรียมของเตรียมอุปกรณ์โต๊ะสนุกเกอร์ที่จังหวัดนครพนมนะครับเป็นโต๊ะ12ฟุตหินชนวนนอก สวยผมยังชอบเองนะครับผาทอง ทรงซอฟฟลินครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับผมเสร็จแล้วครับผมโต๊ะสนุกเกอร์ สีทองหินชนวนนอก อุปกรณ์ที่เรามีให้ก็ ลูกสนุก15แดงกี่ลายครับแปรงผ้าคลุมชอล์ก ไม้เล็ก สวัสดีครับพบกันอีกแล้ว <laughs> ช่างขวัญนะครับผมอันนี้ช่างขวัญนะครับ วันนี้เราก็มาเตรียมของเตรียมอุปกรณ์โต๊ะสนุกเกอร์ที่จังหวัดนครพนมนะครับ2ตัวครับผม เป็นโต๊ะ12ฟุตหินชนวนนอก บิวสีใหม่เป็นสีทอง เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ เปลี่ยนผ้าสักหลาดใหม่ยางชิ่งใหม่ อุปกรณ์ชุดใหม่หมดเลยครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูตลอด โอเคครับตัวนี้ก็จะเป็นแป้นปิดนะครับผมแล้วก็เป็นชิ่งครับตัวนี้สีชิ่งนะ ดูสีชิ่งของเราทางเราก่อนครับ กิฟ ไม่เข้มนะครับ เห็นลายไม้นะครับผมอยากโชว์ลายไม้ได้ตัวนี้เราติดยางเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนยางแล้วเหลือปาดหลุมอย่างเดียว นะแล้วก็ติดสติกเกอร์เป็นแบรนด์เรา ครับผมลูกค้า request มา ขาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วขาทอง ทรงซอฟฟลินครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับผม มีหลายรุ่นหลายไซส์ หลายขนาดจะทำสีทองสีโอ๊กสีออกแดงสีโชว์ลายไม้ได้หมดครับผม แต่ส่วนมากหลังๆมาลูกค้าผมจะเน้นเป็นสีครับ สีโชว์ลายไม้ กิฟ ไม่ใช่แต่ได้ให้ดูอันนี้ผนังเราแพ็คอย่างดีนะครับผม จะไม่ให้มีรอยเลย หรือมีรอยก็ให้น้อยที่สุดครับ ตอนนี้เราก็เตรียมรอรถ ตัวนี้รถไปเอาหิน ไปขนหินอยู่ครับผมนี่ เราติดยางเตรียมเรียบร้อยไปหมดแล้ว ตัวผนังนี้ก็แพ็คครับผมเรียบร้อย ตัวนี้ก็ทำสีเป็นสี เคลือบ 2K สีทองสีรถยนต์ เคลือบ 2K ทุกอย่างครับ เดี๋ยวไปให้ดูใกล้ๆเดี๋ยว สวยผมยังชอบเองนะครับ นี่ วิบวับวิบวับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่จังหวัดนครพนมเลยนะครับผม มาถึงที่ตั้งโต๊ะแล้วครับผม ที่นครพนมครับโอ้โห
ไม่แต่เราเป็นระบบหยอดเหรียญเราต้องให้ไฟ
อากาศดีมากครับ ตอนนี้กำลังจะติดตั้ง
เป็นงานอยู่แล้ว
2ตัวครับ นี่ทำสี เปลี่ยนยางชิ่งเรียบร้อยแล้ว คุยกับแม่ซื้อไง ใช่ คุยคนเดียวอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็มีคนมาถาม
ชอบคุยกับแม่ซื้อมึง
สวยมากครับ
หน้าเหมือนแบบนี้
เหมือนมาทำให้พี่เขา
เหมือนฝาแฝดเลยเหมือนแบบ
เดี๋ยวเวลาทำไป ที่เขาเรียนแบบนะ
แบบฮาร์กอะ
บรรยากาศ 168 ที่อำเภอเรณูนะครับ จังหวัดนครพนมครับผม ใครอยู่บริเวณข้างเคียงมาลองเล่นได้เลยนะครับผม
หน้าเหมือนเลย
ประกอบโครงหินขึ้นเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะไล่ระดับกำลังห่อชิ่งอยู่ครับ ก็เหลือแขวนโคมไฟ นี่ครับ ลูกค้าใช้เป็นโคมไฟ LED นะครับผม เพิ่มเติมต่างหาก นี่ครับ
ที่ไป
โคมไฟ LED
เท่าไหร่ไปลาว
ด้าม500นี่ห่อชิ่งเสร็จแล้ว สวยไหมครับ สีโชว์ลายไม้ ไม่เข้มครับผม กำลังเป็นเทรนครับ ลูกค้าชอบ นี่ แต่ทำยากมาก <laughs> นี่ครับ ใครอยู่ใกล้มาแทงได้นะครับผม ดูบรรยากาศโดยรอบ อันนี้ก็อีกชิ่งสวย เดี๋ยวได้ไล่ระดับเสร็จ แขวนโคมไฟก็ปูผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เสร็จแล้วครับผม โต๊ะสนุกเกอร์ สีทองหินชนวนนอก
ผมก็เป็นแต่ก่อนอะทุกคนมันผ่านมาหมดแล้วพี่
พร้อมโคมไฟ LED ครับผม
เกมอะนะ
2 ตัว
โดนต่องานทีหนึ่งตกผมไม่
ที่อำเภอเรณูนครครับ จังหวัดนครพนม
แต่ต่อไปผมมันผมเลิกพูด
ใครสนใจ ใครอยู่ใกล้ๆบริเวณใกล้เคียงมาแทงได้เลยนะครับ นี่ครับ 168 สนุกเกอร์ครับ
ดูปกติ
เซิร์ชดูก็ได้ครับผม จังหวัดนครพนมครับ
เราเป็น
อุปกรณ์มีให้ครบ มีไม้คิวให้เรียบร้อยครับผม
ใครที่ไม่ค่อยพูดหรือน่ากลัวกว่าคนพูดมากอีพวกพูดมากๆอะเดี๋ยวเมื่อกี้
นี่
ถาม
เดี๋ยวดูงานสี
มันน่ารำคาญแต่คนไม่พูดเนี่ยเราว่าดูน่าเกรงขาม
ยังเปื้อนนะครับ ยังไม่เช็ด อุปกรณ์ที่เรามีให้ก็ ลูกสนุก15แดงผีลายครับ แปรงผ้าคลุมช็อค ไม้เลส ครับ
เพราะว่าเหรอ
ใช่เลยพี่ คือผมหนีเราก็ว่าผมแค่นั้น เรียกโผล่มาช่างขวัญไปตั้งกัน
นี่ครับอุปกรณ์
เขาโทรเรียกหมดเลยนะลูกค้าที่บอกไลฟ์
โชว์เจ้าของโต๊ะโชว์หน้าหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องโชว์
มีคดีเปล่า
เขาตามหาตัวอยู่ว่าหนู
ผมไม่ตามแล้วครับเดี๋ยวเหลือลูกค้ามาเล่นเขาจะได้รู้ไงว่าคนนี้เจ้าของโต๊ะมือรับแขก
ไม่ต้องบอกที่ไหนไม่รับใคร
แต่ที่ไหนได้เจ้าของโต๊ะโดนมือเดินสายมาสวมมาแทงเรา
มือรับแขก
ตายแล้วฉัน
ยับเลย
ได้นั่งเฝ้าร้านคนเดียวแน่
แค่นี้ตำรวจก็เล่งเลย
นี่ครับผม
แต่ก่อนผมก็เป็นผมไม่เยี่ยมมาแต่เลิกแล้วเลิกหมดแล้ว
ก่อนครบเซ็ต
ผมเป็นอย่างนี้ผมไม่เป็นที่เนี่ยผมโดนตรงแยกสีดาเนี่ย
แต่ตอนนี้กำลังจะรีดผ้าให้ลูกค้านะครับผม
แยกสีดาตรง จะขึ้นขอนแก่นเนี่ย
168 สนุกเกอร์
ตรงเข้าในเมืองชน
ตำบลอะไรนะ
โคตรแค่พี่
ตำบลโคกหินแพทย์
ไม่ต้องรู้อำเภอเลย
อำเภอเรณู
อำเภอเรณูนคร
เลยรู้เลยก่อน
จังหวัดนครพนม
เหมือนในคลิปออกมาไหนไม่ต้องรู้ตำบลรู้อำเภออะไรวะ จำได้เหรอ
หนูขายของก็บอก
ผมดูคลิปแบบผมบอกเลย
อ่ะ FC ยิงดูทุกคลิปนี้ อันนี้นะครับอันนี้นะครับเจ้าของโต๊ะรับทุกมือครับ
รอดูทุกวันแหละ
มือเล็กมือใหญ่รับหมด
รับหมดแล้วครับผมมาเลยครับผม
เดี๋ยวไว้ตำรวจกับทหารเนี่ยมา ไปเลย
ข้าราชการเอาไว้
มาตรฐานครับอุปกรณ์ครบเซตหมดเลย
ไม่รักใครละ
อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ
น้องจุก
ไม่ทำอะไรครับเนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ย
งานไม่ทำรับทั้งวัน
งานไม่ทำขับรถทั้งวัน
เจอลำไปเจอพวกนี้ไปหายลำเลย
เออ
โอเคครับผมใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับผม
โอ้ย ผมเป็นนี่นะเขาเป็นแบบ
JST SNOOKER
เจ้าที่อ่ะ
ฝาก
ผมไม่เหลือลูกค้า
168 Snooker ไว้ด้วยนะครับผมอำเภอเรณูนคร
ผม
จังหวัดนครพนมครับ
โทรหาผมจะเดินดู ไม่ต้องหัวเราะนะครับอันนี้เจ้าของโต๊ะไม่ต้องหัวเราะ
นี่ดู
เนี่ยอันนี้ความเปลี่ยนแปลงระหว่าง ขวามือคือรีด
อันนี้ ผมรีดให้เจ้าของโต๊ะดูนะครับแต่เขาก็ยังไม่ซื้อนะครับตอนนี้
รีแล้วพี่
อุ้ยเธอต้องซื้อแล้วแหละเธอเธอพูดอย่าง
ดูดิผมสั่งมาได้
ครับผมยอมออกผมยอมลดให้100
เนี่ยอาจจะแตกต่างเลย
ออกให้100 เดือนเลย
เอ้ยไม่ได้ออกให้ผมยอมเดี๋ยวผมกดราคาเพิ่มให้100
สีมันแตกต่างเลยเนี่ย
เออจริงจริงอันนี้คือจริง
ชอบอ่ะแต่คนเนี้ยถ้าคนเนี้ยไปอยู่ในการตลาดกูด้วยเนี่ยกูว่าแจ่มเลย
เอาไปทั้งหมด
ยุบเก่งจัด
แต่เรารีบทุกวันตื่นเช้ามาเราก็
น่ามันสมควรที่ต้องซื้อ
ไม่ต้องพูด
เอางี้เดี๋ยวผมให้ช่างขวัญส่งราคา
มีโปรไหมอ่ะ
เดี๋ยวผมให้ช่างขวัญส่งราคาลูกเครื่องขัดลูกให้พร้อมเลยกัน15แดงขัดทีเดียวจบ
ไปพี่ขายเอาโต๊ะกลับไปขายเงิน
ไม่แต่ พูดถึงธุรกิจเนี่ยเรามองว่าลงทุนครั้งเดียวแล้วเก็บกินตลอดชีวิตไง
ใช่ใช่ครับ
ถูกครับถูกครับเหมือนห้องเช่าครับ
ถ้าเรามีชื่อลูกค้ามันเข้าวนเวียนอยู่แล้ว
พี่ไม่ต้องพี่ เราไม่ต้องไปหวังถึงคำว่าวันละเป็นพันสองพันนะครับ
เออเอาแค่นี้น้อย
แค่ค่ากับข้าววันละ
ใช่
ใช่
300-400
คือเนี้ยผมเปิดเสริมเฉย
คือเรานั่งอยู่เฉยๆก็มีรายได้เข้าอ่ะ
ใช่ครับ
เรามองว่า
คือผมขายมาเป็นหลักอันเนี้ยเสริม
ตอนนี้คำพูดทุกคำพูดอยู่ในคลิปนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็นครสพอจะมาหานะฮะ
อ่ะเนาะ
กับกรมปกครอง
ผมว่าปกครองมาก่อน
อ๋อ
ผมว่าสืบมาก่อนเลย
วิธีทำแบบนี้นะ
ยัง
อย่าว่าอย่างนี้นะ
ยัง
ถึงหน้าตาผมจะเป็นอย่างนี้ผมก็
ยังไม่ซื้อกูอีก
<laughs>
คุณรีบขนาดนี้
มึงเชื่อกูไหม
พี่ขวัญ 5,000
ถ้าลูกสมุนกูมาน่ะมันต้องสะกิดกู
พี่ขวัญ ยังไม่ลดเลยผมยัง
<laughs> ฮะถ้าลูกสมุนกูมามันต้องสะกิดกู
อีกคลิปตรงนี้อ๋ออีกอะไรเงี้ยเท่าไหร่อะ8,000นะ
7,900ไป
คือมันเก้าไม่ได้มันต้องซื้อ 8,000 อย่างไว้
อย่าถามชื่อว่าอะไรที
อ๋อซื้อ8,100
มันต้องซื้อ 8,000
เนี่ยเชื่อไหมเสียงในนี้จะไม่มีในคลิปเลยเชื่อผมไหม จะตัดออก
ครับ หลังจากการรีดไปแล้ว
มันก็
คุ้มค่าเลย
พี่
เดี๋ยวแม่งลง